สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่อายหายไปประมาณ 5-6 เดือนนะคะ ตอนนี้อายกลับมาแล้วทุกคนใช่ วันนี้นะคะอายก็จะมาม้วนผมให้ทุกคนดูกันว่าแต่ละวันเนี่ยม้วนยังไง โดยเครื่องม้วนผมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นของนี่ค่ะทุกคน Create Ion นะคะ แกน 32 ใช่ เราก็เปิดไปเลย สักประมาณ 180 ใช่ ก็รอให้เขาวอร์มเครื่องของเขาแบบหนึ่ง เราก็จะมาแบ่งครึ่งผมกันนะคะ ใช่ แบ่งครึ่งไปเลย กะกะเอานะทุกคน นี่แล้วกัน ประมาณนี้ม้วนม้วนม้วน ตอนนี้เครื่องก็เริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน ไอก็จะดึง หยิบผมมาประมาณเท่าหนึ่งเท่านี้ ใช่ทุกคน แล้วก็จะ ม้วนผมออกไปข้างนอกนะคะ นี่ ร้อนเลยแหละนี่ม้วนผมออกไปข้างนอก ลูดเขาลงมาสักนิดเกือบเกือบปลายนะ แล้วก็ม้วนขึ้นไป อย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็แป๊บนึงก็ค่อยๆปล่อยเขาลงมาเลยวืบเลย อย่างนี้เลย นี่ค่ะทุกคนเขาจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ ก็หยิบอีกช่อเลย
Come close, come talk to me. Speak slow, your speech so clean, baby. Come close, just sway with me.
เสร็จแล้วครึ่งหัว เหลืออีกครึ่งหัว อันนี้ก็จะเหมือนกัน ไอจะ ม้วนออกนะคะ ก็หนีบเข้าไป นี่ออกมาสัก เกือบสุด แล้วก็ม้วนขึ้น ไปเลยอย่างนี้ ถ้าทุกคนเห็นนะ ที่ม้วนผมอายมันจะมีรอยอันนี้ด้วย เพราะว่า ตอนนั้นไปทะเลใช่ แล้วก็ม้วนผมก่อนออกจากบ้านเนี่ยแหละ เสร็จปุ๊บใช่ไหม ไอเนี่ย มันยังไม่หายร้อนดี ไอรีบขึ้นรถไงก็เลย ขึ้นรถไป โดยที่ถือเสื้อ สีดำไว้อยู่ มันเป็นเสื้อแบบ ผ้าอะไรสักอย่างอ่ะ สีมันก็เลยแบบว่าติดมากับไออันเนี้ยเลยอ่ะ ที่ม้วน นี่ก็จะม้วน ไปเรื่อยๆทั้งหัวนะคะ เซตแรกเสร็จแล้วนะคะทุกคน ก็เขาก็จะเป็นแบบเนี้ยดุ๋งๆ เนี่ยพอม้วนแล้วเขาเงาเนอะ เขาดูแบบผมเงาขึ้นนะ ไอชอบมาก เดี๋ยวเราเอา หัวบนลงมา สักหน่อย เสร็จปุ๊บ เราก็หยิบช่อที่ไม่ใช่ออกมานะคะ ที่แบบ มันจะเห็นได้ชัดเนี่ยทุกคนว่าอันไหนยังไม่ได้ทำนะคะ นี่ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เริ่ม ใครชอบเยอะๆก็ยกไปสูงๆเลยก็ได้ แต่ว่าชอบมันกลางหัวนะคะ ครึ่งครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะปล่อยเขาลงมาอย่างนี้นะ โอเค อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ เนี่ยเราจะเห็นอยู่ว่า อันนี้เซตสุดท้ายของช่อสองนะคะทุกคน จะเสร็จแล้วหมดไปเลย นี่ขึ้นมาถึงหู นี่ น้องเขาก็จะเป็นดุงๆอย่างนี้นะคะ ช่อสุดท้ายแล้วข้างบนนี้ อันนี้ก็เอาผมข้างบนลงมาแล้วนะคะทุกคน รูดเข้าไปเลย เราจะเหลือปลอยหวานไว้นิดนึง
What it is you say when you're speaking your mind. Just want it to be something you
ให้แบ่งตามครึ่งครึ่งหัวที่เรา แสกไว้ใช่ไหม แล้วก็ดึง ออกขึ้นมา อย่างนี้นะคะ จับออกไปในทิศทางที่แบบว่าให้มันเป็นแบบ สโลปออกไปข้างนอกผมมาให้มันไม่บังหน้าเกินไป หนีบ เข้าไปนะคะทุกคน ปึ๊บ ม้วนออกเหมือนเดิม แต่ว่าวิธีโค้งจะแบบ จะเป็นอย่างเงี้ย จะให้มันตวัดเฉียงออกไปข้างนอกนิดนึงนะคะ เวลาเซตผมหรือถ่ายรูปจะได้ออกมาสวย นี่ทุกคนแล้วก็ม้วนออกอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ เขาก็จะเป็นนี่ เขาก็จะเป็นทรงอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าแค่ไว้คนละด้าน ก็จะเป็น หนีบเข้าไปนะคะ รูดลงมาแล้วก็ม้วนออกอย่างนี้ ให้เป็นตามผมของเรา ที่เราอยากให้เขาโค้งนะคะ ว่าจะเป็นโค้งแบบไหน นิดเดียวพอ นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้ ใช่ทุกคน เสร็จแล้วนะอันเนี้ย เดี๋ยวจะมา คลายผมก่อน ก็เอามือเนี่ยแหละ คือพอน้องเขาเริ่มหายร้อนใช่ไหม แล้วก็ สางเลยค่ะทุกคน สางผมเบาๆเอามือสางก็ได้นะ หรือว่าใครมีหวีใหญ่ๆก็ไอ้นี่ออกไปได้เลย ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
Talking 'cause your talk is cheap, baby. I don't mind what it is you say when you're speaking your mind. Just want
นี่นะคะทุกคนออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือ finish look นะคะผมเนี่ยอย่างที่บอกว่าที่ม้วนผมวันนี้คือพอม้วนเสร็จอะผมเขาดูแบบว่าเงางามสุขภาพดีเป็นแบบว่าเหมือนออกมาจากร้านทำผมเลยนะทุกคนดูดีไหมใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าลุคที่อายแบบว่าไปถ่ายรูปกับเพื่อนไปกินข้าวกับครอบครัว หรือว่าไปเที่ยวกับครอบครัวเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนนี่อันนี้ก็ เป็นทรงนี้แหละ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะคะถ้าใครอยากให้ไอทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ข้างล่างได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไอไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดี ค่ะ
Speaking your mind.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
Just want it to be.